วันนี้บอสณวัฒน์เข้าไปฟังการแถลงข่าวของคุณกันจอมพลังด้วยนะคะ แล้วก็ถามคุณกันแล้วก็ประธานอีฟเลยค่ะ ว่าเงินที่เขาบริจาคไป 50,000 บาทจะได้เมื่อไหร่ ซึ่งตอนแรกกับประธานอีฟบอกว่าตอบตรงนี้ก็คงจะยังไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วสรุปมาว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นวันจันทร์ ก็น่าจะไปเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณกันพูดนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณกันบอกว่าถ้าเกิดอยากได้เร็วกว่านี้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็จะ advance เงินของเขาเอาเงินส่วนตัวของเขาออกไปให้ก่อน ซึ่งคุณณวัฒน์บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเอาเงินส่วนตัวออกไป เพราะว่าคุณกันเนี่ยมีอยู่ประโยคนึงที่พูดออกมาว่าเงินพี่ณวัฒน์ทำท่าว่าน่าจะเอาไปทำถนนเรียบร้อยแล้ว พี่ณวัฒน์ประสงค์ที่อยากจะได้เงินคืนนะคะ แต่อีกคนนึงที่เขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาตังคืนหรอก คนนี้ค่ะก็คือคุณดิวธีรภัทรอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเลยนะคะ เขาบอกเขาเคยบริจาคให้กับคุณกันจอมพลังไป ไม่คิดจะเอาเงินคืนด้วย ถามว่าเงินที่บริจาคไปให้เยอะไหมเป็นแสนอ่ะเขาบอกเขาขอส่งเสริมคนดีทำเพื่อพี่น้องประชาชนในวันที่เดือดร้อนต่อไป มันหลายมุมมอง